หกชั่วโมงนะครับทุกคนถึงแล้ว
น้ำเก้าสิบสามครับ
ตื่นเต้นมากนะครับทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันเลย ลงกันเลยนะครับ หนาวแล้วน่าจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะฮะ ล่อพี่แจ็คเขาให้แล้ว ดูพี่แจ็คโดนแล้วก็ไปครับทุกคนโดนแล้ว ไม้แรกเลยนะครับ ที่เราได้ลองใช้ นะครับ รู้สึกว่าแบบว่า ชอบมากเพราะเหยื่อพี่วีสองร้อยแล้วก็กอเบามากนะครับทุกคน แล้วก็โดนเลยทันที โอ้โห ตอนนี้เราก็จะปล่อยเหมือนเดิมนะฮะ
ไม่โดน
คือเจาะไปแล้วมันจะไม่ตายใช่ป่ะพี่เอ
ลมมันออกอะครับ แล้วแผลมันเล็กมาก
อืม เห็นไหมครับเวลาเอาลมออกปุ๊บมันเริ่มดิ้นได้ละ ปล่อยเลย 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 ไปเลยครับ
ท้องยุบ
เอาไป วู้ฮู้โอ้ สุดยอดแค่ดีลีฟนะครับผมจับมืออีกทีนะครับ
ลงได้ก็สบายแล้ว ได้ก็รอดแล้ว
นี่นะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆผม Eik Kingfisher นะครับ ตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างครับ วันนี้เราก็อยู่ที่กุระบุรีนะฮะพามาดูอุปกรณ์ อันนี้ของเราแหละนะครับ นี่ดูหูของแต่ละคนนะฮะ ว้าว สวัสดีก้าซิกเกอร์เตล่าทวินนะฮะ นี่นะครับ โอ้โหเราก็เป็นพวกตระกูลรอกไฟฟ้านะครับ แต่ละตัวละตัวนี่ สตูดิโอของพี่เอนะครับ อันนี้ก็ ของเฮียเกานะครับ เฮียเกาก็จะมีพวกวีว่ามีพวก
ฟินนอฟินนอ
ฟินนอ
โอ้โห
นำเสนอมากเลยนะฮะตัวนี้
<laughs> เกิดรุ่นกูเว้ย
นี่นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ เหมาะตรงรุ่นตรงรุ่นตรงงานนะฮะ
ตรงรุ่นตรงรุ่น
เช้าเราก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางนะครับ เพราะว่าวันนี้น้ำกว่าจะออกได้ก็จะประมาณแปดโมงเช้านะครับ พี่วีก็เลยไม่ได้รีบเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยว จัดการอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวออกไปทานข้าวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็ ออกเดินทางกันนะครับ ค่อนข้างที่จะอึ้งกับที่ปักคันของพี่วีมากนะครับ ดูแบบว่าข้างบนเหมือนแบบจะไม่เยอะนะ ปักได้กี่คันนะครับพี่วี
ห้าหกสิบคัน
หกสิบคันทุกคน โอ้โหเมื่อกี้เราดูแล้วแบบเออจะเอาลงมาหมดดีปะวะอะไรเงี้ยกลัวมันปักไม่พอเพราะเป็นเรือเร็ว
ข้างล่างนี้ได้ยี่สิบ
ฮะ
ข้างล่างนี้ได้ยี่สิบ
ข้างล่างได้ยี่สิบทุกคนโอ้มีข้างล่างอีกโอ้โห แบบว่าที่ปักคานแบบเยอะมากเยอะแบบเพียงพอนะครับสำหรับ คนหนึ่งก็ตกประมาณห้าหกห้าหกชุดอะ ก็ถือว่าแบบ พอเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะทุกคนเรือพี่วีเขาค่อนข้างที่จะปักคันได้แบบมหาศาลจริงๆเพราะหลังคาเขายาวแล้วก็แข็งแรงมากนะครับยื่นมาข้างหลังได้เลย สุดยอดนะชอบเลย อันนี้กี่ฟุตนะครับพี่วี
อ่าสี่สิบฟุตครับ
สี่สิบฟุตนะครับ ก็ถือว่าโอเคอะ ไซส์แบบสวยกำลังดีกับคนแบบห้าหกคนนะครับ กับสามร้อยยี่สิบห้าแรงม้านะครับนี่นะครับ
ท้าย
สิ่งที่ผมชอบที่สุดในเรือเร็วเลยนะครับสำหรับทุกลำนะครับก็คือโซลาร์เซลล์นะครับพี่นะครับพี่วีเลือกใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะไม่ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับบางทีเครื่องปั่นไฟบางครั้งมันกลางคืนอ่ะมันโอ้โหมันค่อนข้างที่จะเสียงดังเหมือนกันเราบางบางลำก็แบบเครื่องแบบอายุเยอะหน่อยอ่ะควันกระจาย
แต่กูว่า กูว่าเครื่องปั่นไฟกับมึงกลนี่แม่งพอๆกันนะ
ใช่หรือเปล่าโอ้โหดูดิ
<laughs> เมื่อคืนนี่มึงกลตลอดเลยนะ
เหนื่อยเดินทางขับรถเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับในเรือของพี่วีนะ ก็ เราจะอยู่กับทะเลแบบเงียบๆเลย
ดูเด็กมึงตกปลาแต่เช้าแล้วอะ
อ่าไปเลยครับบินขึ้นไปเลยครับ
ครับผมนี่นะครับโซลาร์เซลล์
อะไรนะ นี่เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวค่อยจัดเองเดี๋ยวค่อยจัดเอง
เตรียมตัวออกเดินทางได้นี่นะครับก็ลงเรือแล้วเรียบร้อย
ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ มีแต่คนชมนะ
นะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกแล้วนะครับ วันนี้เราก็หกชีวิต กับลูกเรือแล้วก็มีพี่วีนะครับวันนี้ก็มากับนี่นะครับประธานสาย เย้
เอไดโนครับ
นี่เอไดโนแล้วแล้วก็มีเฮียเกา
เกาเกานี่ เป็นประธานแต่ผมปลดไปแล้วครับ
หมดไปแล้ว
เพราะช่วงหลังตกปลาสองตัวนอนสามชั่วโมงครับ
พี่ ผมครับ พี่ผมอ่าโอเคพี่สมแล้วก็พี่โจ้นะครับพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คแจ็คโจ้เก่าฟ้าผ่านะ ก็ถึงแล้วนะครับทุกคนหลังจากเดินทางมาหกชั่วโมงนะครับทุกคนถึงแล้ว
น้ำเก้าสิบสามครับ
ตื่นเต้นมากนะครับทริปนี้นะครับอันนี้มาตกปลาเลยนะครับพี่วีครับ
จะเอาหมดแล้วครับตอนนี้
อ่ะฮะทุกอย่างที่มีชีวิตนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันเลยลงกันเลยนะครับ
ไปกินที่ห้องแบบเดียวพี่เลย ขวางขวาง
เรียกว่าเป็นวิทยาทาน
โอ้ยไม่ขาดนี่หรอ ลงไปถึง
โดนนะครับทุกคน นี่อุ้ยแหนบแหนบแหนบ ยอด ก็พี่วีเขาก็บอกสูตรนะครับการจิกเหยื่อเปล่าๆเนี่ยด้วยหัวเสียมนะครับผมก็คือจริงๆมันไม่ค่อยกิน slow นะครับมันจะกินแบบกึ่งกึ่ง speed นะครับเราเอาเหยื่อ slow มาดึงขึ้นแบบ speed เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วมันจะกินค่อนข้างที่จะสูงมาก เราก็เลยลองปรับดูนะครับเมื่อกี้ก็มีกัดแล้วบ้างแล้วนะเดี๋ยวลองดูไม้นี้ว่าจะได้หรือเปล่าตอนนี้ปลามันกินแบบ step นี้นะครับผมที่นี่นะครับ ดีนะครับพี่วีเขาก็ช่วยแนะนำให้นะครับว่า slow ไปเลยอย่างเดียวก็ไม่กินเร็วไปเลยก็ไม่กินนะครับเป็นกินแบบ speed แบบกลางๆแบบนี้ทุกคนคือจิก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 นะครับ step speed แบบกลางๆนะ speed กลางๆนี่กินนะ
เร็วไปเลยก็ไม่เอานะครับแล้วก็สโลว์เลยก็ไม่กินอีก คือมันก็กินนั่นแหละแต่มันจะกินช้านะครับเมื่อกี้เราทำแบบที่พี่วีบอกโดนแบบเยอะเลย นี่นะครับ step มันอยู่แค่นี้เองนะครับยกยกยก คือเอาเหยื่อ slow ทรงยาวๆมายกก็ได้นะครับทุกคน เราจะเปลี่ยนเป็น M M จิกนะครับของพี่วีมหาชัยนะครับพี่วีเอาเหยื่อมาให้ละ คือต้องยอมนะเพราะว่าที่นี่มันพี่วีเขาออกแบบมาสำหรับที่นี่เลย ถ้าที่นี่กินที่อื่นก็กินหมดนะฮะ เอาแล้วน่าจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่นะฮะ ล่อพี่แจ็คเขาให้แล้วพี่วีบอกอะไรไม่รู้นะฮะแต่ที่ต้องเอาขึ้นมาให้ได้นะยากตรงนี้แหละ โอ้ยเฮียเกาก็โดนของใหญ่เหมือนกันเอาแล้ว เราใจช่วยเฮียนะฮะ เอาแล้วเฮียเกาก็โดนทุกคน
ปิดเบรกหมดแล้วอ่ะทำไงวะ
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยวิ่งเลย หลุด
อุ๊ยหลุด
หลุดเรียบร้อย
แม่งใหญ่เกิน
โอ้ใหญ่เกินเขาว่า
เบรกหมดแม่งยังไปต่ออ่ะ
อ๋อสงสัยจะคันอ่อนหรือเปล่าเฮีย คันอ่อนหรือว่า
กูกูนี่ละอ่อน
สวยจัดเลยทุกคน หลังจากเคเก้าอ่อนไปหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังเหลือความหวังหมู่บ้านนะครับ นั่นก็คือพี่แจ็คของเรานั่งเป็นเพื่อนพี่แจ็คกันต่อนะครับมันไม่วิ่งแล้วนะครับปลามันวิ่งรอบแรกไปจะหมดหลอดแล้วนะเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห บัลเลอร์ครับผม นี
เอาขึ้นมาไหม่
โอ้ย
อ๋อ
โจดูหน่อย โอ้โห
มันตาย
สิบบวกนะครับตัวนี้มาอีกแล้วนะครับพี่แจ็คมุมเดิมนะฮะ
ลังเนี่ย
กับเหยื่ออะไรครับ
เอ็มจิครับ
เอ็ม จินะฮะของพี่วีมหาชัยของเรานะฮะ
เดี๋ยวก็ลอยแล้วลอย
กิโลกิโล่
นี
เอาเดิม
โอ้โหบัลเลอร์เหมือนเดิมนะฮะ ก็ต้องปล่อยไปนะครับผม
ตัวใหญ่ปล่อยไป
โอ้
ตัวไม่เกินสิบโลเอา
ยังไม่ได้ใส่ลังเลยนะพี่แจ็คนะสองตัวนะ แอบใส่สลิงอีกต่างหากนี่นะครับเดี๋ยวก็ เจาะลมมันออกนะครับทุกคนเห็นไหมตอนนี้มันยังไม่
อืมฟีดเลยเว้ยดังฟีดเลย
หายใจนะครับลมมันออก แต่เวลาเจาะปุ๊บเนี่ยมันเริ่มจะขยับเห็นไหม
ผมเลิกเรื่องจอบผมเก่งมากครับ
ไป
เนี่ยเนี่ยอาจารย์ผมครับอาจารย์ผมครับ
ไปวิธีการ ไป ไป ไป
อาจารย์ผมครับ
โอ้โหจับมือครับพี่เอครับพี่เอครับโอ้จับมือครับนี่ปลาเขาเราหล่อปล่อยหล่อหมด <laughs> จิ๊กครับทุกคนโดนแล้ว ไม้แรกเลยนะครับที่เราได้ลองใช้ นะครับรู้สึกว่าแบบว่า ชอบมากเพราะเหยื่อพี่วีสองร้อยแล้วก็กอเบามากนะครับทุกคน แล้วก็โดนเลยทันที โอ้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  ยอดครับ เอ็ม วี เอ้ย เอ็ม จิก ไปติดกับ เอ็ม วี เอ็ม วี อยู่ไง ไปแล้ว สุดยอดมากนะครับผม นี่นะครับกับการต่อ shock leader ยาวประมาณห้าเมตรนะครับผมเพื่อที่เราจะจับแล้วก็ยกได้เลยนี่นะครับของพีวีก็มาแล้วนะครับกับ M Jig นะฮะครับ หัวเสียมก็กินนะฮะทุกคนดูหัวเสียมแบบ ไซส์ดีจัดเลย โจ๊ะ เอาดูนี่นะครับดูเหยื่อดูเหยื่อมาแล้วนะฮะ นี่ใช้เหยื่ออะไรครับพี่ส่งครับ M Jig สองร้อยสีชมพูกับมงก็มาครับผม กับ เอ็ม วี แคทไม่กินป๊อปไม่มี ไม่โดนเฮ้ยตอนนี้สูสีสูสีมาดูพี่แจ็ค jig ไปด้วยจัดปลาไปด้วยแล้วผมก็จะ cast ให้เฮียดูไปด้วย cast นี่แม่งต้องอุ๊ยนี่ไง
เอาแล้ว
แล้วอืมอืมเอาให้ตายอืมไม่สักที อุ้ยอุ้ย cast กินแล้วอุ้ย โอ้ย yellow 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 อ้าวหัวเลยพี่หัวเลย โอเค ยี่ฮิวเอา อ่ะร้อยแล้วพี่ โอ้ยยูฮู yellow ใหญ่นะครับทุกคน หัวเรือบ้างนะครับ นี่ฮะ ยอดมือเดียวด้วยเป็นไงทุกคน มือเดียวด้วย มือเดียวด้วย สุดยอดดู ดู เฮ้ยของผมอะไรวะแม่งไม่วิ่งอะน่ากลัวว่ะพี่แจ็ค โอ้น่ากลัวจริงตัวนี้ เอา yellow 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 เดี๋ยวผมเก็บปลาดิบให้แล้วกันเฮีย งานแคสทางผม โอ้ยหัวเสียมใหญ่
เตรียมไหมเนี่ยแล้ว ไม่รู้อ่ะ ได้เอาหมด
เสียมใหญ่ เดี๋ยวยกนี่เลยยกโชว์กล้องเลย นี่เอ็มวิปกับหัวเสียมใหญ่ทุกคนเฮ้ยติดมินติดมินติดมิน
ติดมินติดมินครับติดมินทำไงดี ขอหน่อยติดมินติดมิน
นี่ครับเอ็มวิปมาแล้ว โอ้ย ได้แคสได้หัวเสียมเป็นไงทุกคน แคสหัวเสียมครับ เสียโทษอ่ะ ผมว่าแล้วอุ้ยเสียโทษ
อย่าเตะสายกูนะอย่าเตะสายกูนะ
เอาขึ้นเลยครับ
เป็นไงโดยการแคสหัวเสียมนะฮะ สุดยอดเลยครับทุกคนจิกตั้งนานเหน็บตั้งนานไม่กิน กิน กินแคสเฉย
อะไรนะขึ้นเลยใช่ไหม
กินแคสเฉยทุกคน โอ้โหสุดยอดทุกคน โอ้โหเขามาแล้วเก๋ามาแล้วเก๋ามาแล้วทุกคน เก๋ามาแล้ว คันมันดีนะ ก็เย็นๆนะครับอากาศดีๆเนี่ยนะครับงานแคส มันมีโอกาสเยอะมากนะครับทุกคน ตอนเย็นๆปลามจะลอยตัวสูงนะครับ ไหนลงไปก็โดนตลอด หัวเลยนะพี่แจ็คหัวเลยนะ
วางหัวให้พอดีล่วงจุก
แล้วเอาสปริงตีแคสเนี่ย
เอาเฮียเร็วๆ
เดี๋ยวใจเย็น
จะเอาตรงไหนอะไรยังไงว่าเลย
สายไฟกูสายไฟกู
ไม่ถึงก็ต้องไปท้าย โอ้ปะโอยเวนเจ็ดตัวพี่วี ยกได้ครับพี่
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ปะโอ้สำหรับสายไฟฟ้านะครับในเรือของพี่วีนะครับ
โยนไปทางนู้นดิ
ไม่ต้องเอาแบตมานะทุกคนพี่วีมีเดินไฟไว้รอบเรือเลยนะครับแค่เอาตัวคีบแบตของตัวแบตอ่าของตัวรอกนะครับเอามาคีบก็สามารถจะใช้ได้เลยรอบลำนะครับมีประมาณสักแปดจุดได้นะครับทุกคนโคตรเท่ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะที่เฮเกาเขาใส่ไว้นะครับเขาจะเดินไว้ใต้นี้นะครับใต้ขอบขอบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีของที่ด้านท้ายเรือด้วยนะครับท้ายเรือก็จะมี ด้านละหกชุดนะครับแล้วก็บนเรืออีกนะครับโคตรเจ๋งนะครับทุกคนเพราะว่าปัญหาแบตนี่ก็เป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งก็แม่งแบตไม่มีมั่งแบตเสื่อมมั่งอะไรมั่งต้องคอยยกไปตรงนู้นตรงนี้ทีนึงนะครับอันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับทุกคน พี่วีอุ๊ย
เฮ้ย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 
พี่วีเขาทำมาให้แล้ว
ทำอะไรอีก
โอ้มันอยู่ลึกเฮีย อ่าหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว